อ่ะต่อเนื่องครับในเรื่องของราคาต่างๆนะฮะ ตอนนี้เองเนี่ยกรมการค้าภายในครับเขาก็คาดราคาผักเนี่ยจะทยอยปรับสู่ภาวะปกตินะครับในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เร่งจัดหาผักที่ขาดแคลนให้เพียงพอต่อความต้องการของประเทศครับ นายอุดมศรีสมทรงครับรองอธิบดีกรมการค้าภายในก็บอกนะครับว่าได้มีการติดตามราคาผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะราคาผักครับเนื่องจากพื้นที่แหล่งผลผลิตสำคัญของประเทศหลายจังหวัดถูกน้ำท่วมทำให้ราคาปรับตัวขึ้นมาครับเช่นผักบุ้งจีนต้นหอมผักชีกระเพราโหระพาโดยได้เริ่ม ร่วมกันนะครับกับพาณิชย์จังหวัดมีการตรวจสอบราคาการจำหน่ายของตลาดและแหล่งผลิตต้นทางให้สอดคล้องกันครับส่วนพื้นที่ที่ผักขาดแคลนได้จัดให้มีการเชื่อมโยงตลาดกลางเช่นตลาดไทยตลาดศรีเมืองและตลาดสี่มุมเมืองนำผักไปจำหน่ายยังจังหวัดขาดแคลนควบคู่กับจัดรถโมบายพาณิชย์ลดราคาทั่วประเทศโดยผักที่นำมาจำหน่ายส่วนใหญ่เป็นที่ต้องการของประชาชนเช่นกะหล่ำปีแตงกวาและถั่วฝักยาวนั่นเองครับ
จากการติดตามสถานการณ์ในตลาดกลางนะคะที่รับผลผลิตทั่วประเทศ พบว่าราคาเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยเริ่มที่จะขยับลดลงแล้วนะคะ อย่างเช่นกะหล่ำผักกาดขาวกวางตุ้ง ส่วนผักบุ้งจีนต้นหอมผักชีคาดว่าก็จะค่อยๆปรับลงตามๆกันมานะคะ พร้อมกับย้ำผู้ประกอบการไม่ให้ฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า ซึ่งทางกรมการค้าภายในนะคะได้มีการเร่งจัดหาแนวทาง เสริมผักสดที่ขาดแคลนให้เพียงพอต่อความต้องการทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ
ครับ
ล่าสุดนะคะก็ได้มีการเชื่อมโยงตลาดในพื้นที่ภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยที่ภูเก็ต ตรัง สตูล และก็สงขลา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ คาดว่าราคาผักเนี่ยจะปรับสู่ภาวะปกติในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หลังจากแหล่งผลิตสำคัญนะคะ เริ่มที่จะกลับมาปลูกผักทดแทนความเสียหายที่เกิดขึ้นได้แล้วค่ะ
อ่าครับก่อนหน้านี้เนี่ยถามว่าผักเนี่ยเขาขึ้นราคาช่วงไหนเขาขึ้นราคาช่วงเทศกาลกินเจ
ค่ะ
เพราะว่าความต้องการของตลาดเยอะและมันเป็นช่วงที่ผักเนี่ยออกผลผลิตน้อยนะครับก็ทำให้กลไกทางการตลาดเนี่ยมันปรับสูงมากยิ่งขึ้นความต้องการมากขึ้นปลูกได้น้อยราคาก็แพงนะครับแต่ตอนนี้เองในทางพาณิชย์จังหวัดในแต่ละพื้นที่เขาก็สำรวจแล้วว่าอ่ะณตอนนี้ผลผลิตเนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วนะเริ่มกลับมาปกติแล้วเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ราคาของผักเนี่ยก็จะกลับสู่ภาวะปกติที่เคยซื้อหากันนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือในเรื่องของพืชผักที่ทำให้ค่าครองชีพของเราเนี่ยลดลงด้วยอืม
อืม ค่ะ สูงอืม เพราะว่าก่อนหน้านี้คือนอกจากกินเจแล้วมาเจออุทกภัยแหล่งปลูกผักบางที่ก็คือใช่
สูง ครับ อ่าใช่ใช่ สูญเสีย
ได้รับความเสียหายไปด้วยนะคะ
ครับผม